โอ้ย พวกว่าข้าวงามพี่น้อง เขียวจนว่าเพิ่นเสิร์ฟปุ๋ยยังไม่รู้นี่ จากเพิ่นเสิร์ฟปุ๋ยยังไม่รู้ เพิ่นข้าวเพิ่นเขียวเขียว เบิ่งเนี่ยผู้พี่น้อง ข้าวเขียวจน โน้ผู้พี่น้อง ผู้ เขียวแท้นะ พี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวแท้ เต็มท้ง หญ้าก็ขึ้นแล้ว หญ้าก็ พวกเนี้ยผู้ ข้าวเขียวเต็มน้องพี่น้อง หอมข้าวได้พี่น้อง หอมแท้ หอม หอมข้าวขนาดเลย ข้าวกำลังเขียวขึ้น พี่น้องเอ้ย พวกเนี้ยผู้ ข้าวเขียวหนึ่งผู้ เผลอถ่ายอันยอดก้อนน่ะ ข้าวได้น้ำมากัน โอ้ย นกบิน นกบิน พี่น้อง นกบิน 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 โอ้ย นกบินพี่น้อง เบิ่งแน่ผู้ โอ้ย ป๋า ข้าวเขียวใช่ไหมพี่น้อง ไปนึ่งมันได้น้ำ โอ้ ได้น้ำมันข้าวเขียวนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ พูดว่าข้าวเขียวแท้ๆ แน่ผู้ แน่ผู้ ข้าวเขียวแต่พี่น้องเอ้ย มึงแน่ผู้เขียวกำลมอยู่ ผดแล้ว ผดแล้ว ผดแล้วพี่น้อง ผดแล้ว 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 ผดว่าข้าวเขียวใช่เนาะ ผดว่าข้าวเขียวใช่ ครับผม ตอนนี้ผมก็พามาดูทุ่งนานะครับ พามาดูทุ่งนาครับผม มาดูบรรยากาศยามเย็นครับผม ลองดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยงามมากพี่น้อง สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดูทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผม ข้าวเขียวขจีมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับผม เนี่ยครับผม บางคนก็เลี้ยงควาย เลี้ยงกระบือนะครับ เลี้ยงควายอยู่ครับผม ตอนเย็นๆ ครับ โอ้ ทุ่งนาครับผม ข้างหลังเป็นภูพานนะครับผม ดวงอาทิตย์กำลังไม่แรงมากครับ ไม่ร้อนไม่แรงมากครับผม ดูครับผม น้ำข้าวเขียวขจีเลยครับท่านผู้ชม ดูสิครับผม ข้าวเขียวขจีเลยครับ ดูข้าวเขียวขจี โอ้ โอ้ ตรงนี้มีหนองน้ำด้วยครับผม ตรงนี้มีหนองน้ำด้วยครับ โอ้ ตรงนี้มีหนองน้ำด้วย โอ้ มีหนองน้ำ มีพี่สาวสองคนกำลังแก่ครับพี่น้อง จักเพิ่นแก่หยังบุ เพิ่นแก่หยัง โอ้ เพิ่นกำลังแก่อยู่ เป็นเริ่มมีพี่เลยอยู่บ่ เนียวบ่ เนียวน้อยหรือเนียวเยอะ เนียวน้อย โอ้ ผม ไม่ได้เซอร์อันเกือบบูทมาผมไม่ได้ลงนะครับนี่ โอ้เพิ่งกำลังแก้เนียวอยู่พี่น้อง โอ้แก้เนียวลูกกบหรือเขตมีอยู่บ่
เขียดน้อย
เขตน้อย โอ้ เขตน้อย เพิ่นลงไปแก้พี่น้อง ผมไม่ได้เสิร์ฟเกือบบูทมาผมมีก้านผมย่าน เย็บไอ
มีตัวเอาอยู่หอย
เย็บหอเย็บพี่เหรอ โอ้ เพิ่นกำลังแก้น้ำกำลังเพลงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังเพลงหัวเข่า น้องอันนี้เหรอผมเคยมาก้านเขตเลยครับเอ้ย ก้านเขตก่อนกลางคืนม้วนมาม้วนมองอันนี้ก็ดี เดินน้องเห็นก้านเขตฮะ นี่ขึ้นละลายนะเบิ่งส่งสนหญ้านี่ขึ้นหญ้าแพทย์นี่ขึ้นเนาะ คันหญ้าแพทย์นี่ขึ้นเสือ คันหญ้าแพทย์นี่ขึ้นลูกกบ ลูกกบลูกเขตกับพี่น้องตะกะแตนกับปิ้วลงไป ตะกะแตนมันกับปิ้วลงไปพี่น้อง เป็นการหาอยู่หากินแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมแบบสมัยปูนสมัยยังน้อย สมัยยังน้อยกับ เห็นมาแนวนี้ครับตอนนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่เลยครับเอ้ย เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่เพิ่นก็แก้ เพิ่นแก้นะ เพิ่นกำลังแก้น้าสาวเพิ่นกำลังแก้ เพิ่นกำลังแก้เนียวแก้ ลูกกบลูกเขต นะครับแล้วน้ำนี่ครับ น้ำนี่ครับโอ้น้ำใสมาใส่พี่น้องเออ มึงเนี่ยพวก น้ำใสเด้อ คันผู้ข้าได้เกิดบดมาสมบัติลงไปเยี่ยมสุพนอยู่ ว่าลงไปเยี่ยมสุพนอยู่ นั่นแหละอันนี้ผัด มีได้เสิร์เกิดบดมา ส่วนในแมงกระดากะมาระเบ้อเนาะเบิ่งซ่องเสือ ส่วนในแมงกระดากะมา ลุยน้ำครับพี่น้อง ลุยน้ำ โอ้ย น้ำก็เริ่มเลิกเริ่มเลิกแล้วพี่น้องเอ้ยเพลงหัวเข้าเลย เพลงหัวเข้าแล้วพี่น้อง มองนั้นจะเป็นกระโบกบ่ มองนั้นเป็นกระโบกว่ามองนั้นเสือ นี่พี่น้องนะ ปุ่นนึงเอาแยงปุ่นนึงเอาจะลุงน้อย จะลุงที่มีแม้นจะลุงห้างพี่น้อง
ขาแย้งฮัก
เพิ่นเอา ขาแย้งฮัก
มาหอดถึง
ขาแย้งฮักก็เลยเอาจะลุง
ดีจะคือ
มาแก้ โอ้ย ห่าน้ำเพียงหัวข้าวกันได้นี่ น้ำเพลงหัวเข่าแล้วพี่น้อง น้ำเพลงหัวเข่าแล้ว เนียวน้อยบ่ มีแม่เนียวยาวเนาะ เออก็เป็นเนียวยาวเสอะ เออเนียวกลางหน้า ก็เลยเป็นเนียวยาวอุ้ย สมัยก่อนน้องเฮเขาโอ้เนียวลายมาลายเนาะ ซ้ำนิ้วซีนิ้วซีนี่ โอ้ตอนยังน้อยเคยไปแก้เนียว เคยไปแก้เนียว โอ้ ลูกกบยังน้อยอยู่บ่ เอ้า ยังน้อยมาเย็บมายี่อยู่เนาะ ลูกกบยังมาเย็บมายี่อยู่พี่น้องเอ้ย มันยังมีเยอะ มันยังมีเยอะลูกกบยังมาเย็บมายี่อยู่ ยังมีเยอะลูกกบฮะ โอ้อยู่บ้านฮะพี่น้อง
น่ากินนี่เกิดเร็วเยอะเลย
เนียวเยอะอยู่บ่ ได้อยู่บ่ มีบ่เนียวเยอะ ย่างไป โอ้ย นั่งเพลงหัวเข้านี่พี่น้องเอ้ย นั่งเพลงหัวเข้านี่ละ
ด่าหาลูกมันอยู่
บ่ น้ำเพลงหัวเข้านี่พี่น้องเอ้ย น้ำเพลงหัวเข้านี่แหละ แล้วก็เก็บเอาเนว เป็นเนวน้อย เก็บเอาเนวเป็นเนวน้อยพี่น้อง ได้หลาสำเร็จได้พอกำแล้วบอก
ได้ มันเป็นละครพอกำมันเดมาเย่แล้วไหม
โอ้ลูกกบ โอ้
มึงเนี่ยลูกเห็นน้อย
ลูกเขียดน้อย
นี่
ป้าโอ้นี่เดี๋ยวนี่พี่น้องนี่เนว
เดี๋ยว นี่
โอ้เห็นเดี๋ยวลูกกบ
อืม
โอ้ ลูกกบลูกเขต โอ
นี่
้ ลูกกบลูกเขตแล้วก็เนวอันนี้มันดีมันน้อยมันก็รอดป้องเนาะ น้อยมันก็รอดป้องเอาเฉพาะตัวเยื่อมันของซีโซขาก็จ้าอยู่ลูกเขตลูกกบลูกเขต
มันเดฮะ
โอ้ท่มละแก่พี่น้อง
อืม
ท่มละแก่
มาแก้
ท่มละมาแก่
มาคือบ้านละตูมันละเนาะ
เปิ้น ท่มละแก่เธอบ้านเราโตเนี่ยมีละมันยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยป้นละประมาณสัก2 อาทิตย์ปุ่นละบางซ่องเสอะ2 อาทิตย์ปุ่นละมันยังละเยอะ
ไอ้มันละมีมาเมื่ออื่นนี่ฮะ
เออ
มาหาลงคือยังเจ๊
เออ โอ้ยมันยังน้อยอยู่เนาะมันก็เอาไม่ได้ มันยังน้อยก็เอาไม่ได้แล้ว มันยังน้อย ขนาดเขาโอปอไปปูนไปลังเขินพุ่งกายังน้อย ตอนนั้นปานนี้เสอะ ออตีนแล้วเบิ่งส่งเสอะ ปานนี้เสอะออตีนแล้ว โอ้ย น้องตะสุครับผม น้องตะสุตอนนั้นเคยมาการเข็ดน้อยโอ้ยม้วนจะเด้อมงนี้ฮะ ม้วนกบหนึ่ง แต่พี่น้องตาสุฮะ ม้วนกบหนึ่ง น้ำท่วมละขังพี่น้องเอ้ย เพียงหัวเข่านี่ละ เพราะว่าฝนตกได้ประมาณเท่าไหร่ 2 อาทิตย์มั้งเนาะ เออ น้าสาว 2 อาทิตย์นี่ละฝนตกแฮง น้ำก็เลยขัง น้ำห้วยก็หลั่งไหลออกมื้อเช้านี่ก็ดี เดไปจากแม่นพี่เหลือขี้งัวขี้ควายหรือไม่รู้
ขี้ดิน
ขี้ดิน พวกนี้มันยังน้อยๆ อยู่พี่น้อง ยังขาวกระจั่วอยู่มื้อนี้ พอน้อยๆ อยู่ โอ้ ปล่อยมันให้มันเยอะก่อน
มันเยอะหมดนี้ล่ะ มันเพิ่มกับเป็นตีนไป
เป็นตีน
ลูกเขียดน้อย
อ๋อ ลูกเขียดน้อยเนาะ อ๋อ ลูกเขียดน้อย ส่วนนั้นมันก็เป็นตีน ตีนมันก็ไป มันก็น้อยสมซื่อนั่นแหละ มันก็น้อยสมซื่อ เออ มีโบนำพี่น้องเอ้ย มีโบนำ เด้ฮะ ท้องขาวอันโลนเอเลนอยู่ เด้ ท้องขาวอันโลนเอเลนอยู่ เด้ ท้องขาวอยู่ โอ้ ลูกเขียดน้อย โอ้ เฮาก็ไม่เอานะ มันน้อยโพด มันน้อยโพด ลูกเขียดน้อย มีแม่นลูกเขียดเยอะ ลูกเขียดน้อย บรรยากาศตอนแลงอากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย มีฮ้อนมีหนาว โอ้ย มีแต่ลูกเขียดน้อย ผู้ ดองแดงดองแดงอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้
ที่แบบคือดิน
ดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ นี่ผมมีมี่ นี่ผมเป็นนิ้วน้อย มีแม่นนิ้วยาว คันเป็นนิ้วยาวเสย รายการ ก็เป็นนิ้วยาว นิ้วสั้นนิ้วชี้เนาะ นิ้วสั้นนิ้วชี้ ขึ้นห้องน้องเฮสมัยยังน้อยหนู โอ้ย แก่บาทนึงก็ได้เป็น 10 โต เอ้ย หลายก็แล้วกระโด โบก็มีพี่น้องเอ้ย โบก็มี
น้ำมันก็เต็มเนาะ
มันสมัยก็เต็มหนองระเบิดนี่ มันได้น้ำโบก็ขึ้นล่ะ เพราะว่าหะมันขาวอยู่ เงามันขาวอยู่พี่น้องเอ้ย เงามันขาวอยู่ เด้ มีแต่ลูกเขียดน้อย กระปุก
แมงข้าวสาร
แมงข้าวสารพร้อมเนาะ เออ มีแมงข้าวสาร เออ มีลูกแมงข้าวสาร เอาเถอะพออ้อเด้อ <laughs> เอาเถอะพอได้อ้อแลงเด้อ เออ เอาเถอะพออ้อแลงเด้อ เอาเถอะพออ้อแลง น้ำเพียงหัวเข่า น้ำมีเลิก
น้อยๆ อยู่
น้อยๆ บ่
มันเป็นตากิน มันก็ดี
มีตัวน้อยๆ เนาะ โอ้ เห็นเด้ ตัวเยอะค่ะ ตัวนั้นค่ะ ผู้ตัวเท่ง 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 เออ เห็นเด้ ตัวเท่ง กระปาดบ่
ลูกกระปาด
อ้าว อันนี้ลูกกระปาดติ โอ้ ลูกกระปาดพี่น้อง เออ ลูกกระปาด เดินหาลูกกระปาดนะ แคมซาว อยู่เด้อ ทางอีแม่เพิ่นปูอันพักผ้าไว้ฮะ ลูกกระปาด เด้ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้แก่ทั่วนองก็ได้ พอได้พออ้ออยู่ในบางส่งเสอะ อ้อก็คือไม่พอแกง <laughs> ไม่พอแกงไม่พอหมกอ๋อก็คือแบบว่าแกงน้อยๆน้ำน้อยๆ ป้าผมพี่น้องผม ลูกเขียดน้อยลูกเขียดน้อย
นั่นเลย มีแต่ลูกเขียดน้อย
ไม่แต่ลูกเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
เนียวก็หันเดตัวเดียวน้อยๆกระดีดกับเบิ่งเนี้ย
ลูกเขียดน้อย บงกระดีดปะ
มันกระดีดนะ <laughs> มันน้อย
อ๋อบงกระดีดเนาะ อ๋อบงกระดีดน้อยเนาะ
ไม่มีเยอะ
บงกระดีดน้อย บงกระดีดน้อย
ปีกาของบนกระดีดมันเยอะนะ
บ่ปีกายนี่ฮะ
เออ
มีบงกระดีดเยอะยามนี้บ่
ก็ยามนี้นะ
มันมีแม่มันไม่แม่นเดิน7เดิน8พ้นบ่
ยามน้ำมันยังมีเยอะ
บ่ โอ้ขับน้ำธรรมชาติเนาะปลาเป็นแม่นปลาธรรมชาตินี่แม่นปลาปล่อยเนาะ เป็นน้ำธรรมชาติ หนองตาสุ ได้ยินแต่ยังน้อยหนองตาสุจักเป็นเรือตาสุจักจะบ้านเลอ ถ้าบ้านหนองไผ่หรือจะบ้านพลแดงกับมีหัวจัก ผมไม่แต่ลูกเขตเป็นน้องเห็นทองขาวสลานอยู่ พอน้อยจนมา กินไม่ได้ก็ปล่อยลงน้ำไป พอลูกเขียดน้อย
มันเอาลูก
โอ้ไม่ตัว
มันใหญ่
น้อย ตัวน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวน้อยหนึ่ง อันนี้ก็เอิญบอกเจ้พี่น้องเอ้ยลากนะลากเงี้ยเจ้ เจ้ ก็คือป้าผมมีแต่ลูกเขียดน้อย ขาวอยู่เต็มเรื่องเนาะ คำมันเยอะขึ้นมาเสอะโอ้ยพอแล้วล่ะ คำมันเยอะขึ้นมาเสอะ โอ้ย มันก็โดนกินเนาะ โดนพี่เลอหั่นกิน โดนพี่เลอกินโดนงูปลาโดนพี่เลอ กินงูปลาก็น่าหลายแถวนี้ฮะ ตอนก้านเขตทั้งงูปลาทั้งพี่เลอ หลายแท้ แถวนี้ฮะ โอ้ย มีพ่อเฮ็ดอัน มีพ่อเฮ็ดตาบอีบ่เนาะ <laughs> ไปข้างโพน
เห็นได้เลย
ว้าวมีพ่อให้ปาบไปข้างโพนอีบ่
เห็นตามมาได้เลย
พูนอยู่อันหน้ามืดป้าลูกเขียนน้อยมันลูกเขียนเยอะไปเอาเมื่อกี้ตัวนึง เต็มถุงนึงระเบิดสี แบ่งเดียว แบ่งเดียวกับไอ้แม่จอย เพิ่นไป ซอเฮ็ดนำ ไปแบ่งเดียวไม่มีเพื่อวางเฮ้ยเอิญเพื่อก็มีเพื่อวาง ไม่มีเพื่อวางป้านุกพี่น้องนี่ ลูกเขียนน้อยค่ะพี่น้อง
ได้เลย มีเป็นตะกิดตะตู่ลงนึง ลูกกบกับพวกแน่คนน้อย
ลูกกบตัวน้อย บงกระดีเป็นอย่างน้อยอยู่เนาะ บงกระดี บงกระดีเป็นอย่างน้อยอยู่แต่ลูกเขียดน้อยหลายหลาย กาวจะล้านอยู่ลูกเขียดน้อยเสือ เบื้องแหน่ปุ๊ โอ้โห โอ้โห โอ้ มึงไงพวก อันนี้ขึ้นมาแคมพัง โอ้ยกระปูน้อย ก็เห็นอันนี้เดี๋ยวได้เนียวเยอะ
มันเนียวตัวเดียวนี่แหละ
เนียวเยอะตัวนึง
เนียวตัวเดียวนี่แหละ
เนียวตัวนึงก็กระปูน้อยกับแกงแซ่บไปสิ
มันลงกิน
กระปูน้อยกับแกงแซ่บ
เขามันอยู่ในกระตาเถอะ
สมัยก่อนฮะตำกระปูน้อยเสื้ออย่างก็ฮึ ตำเสื้ออย่างกับกระปูน้อยสมัยก่อนฮะนะ ถ้าตำเสื้ออย่างวะกระปูน้อยฮะ เอ๊ะมันตำเสื้ออย่างวะมาซิดานี่เนาะ
ไม่เคยกิน
ตำเสื้อมาซิดา
ไม่เคยกินตามกระปูน้อย
เด้ ฮะพี่น้อง เด้ฮะพี่น้องเด้ฮะ ลูกกบลูกเขต เด้ฮะ
ใส่กับมีเป็นน้อยแหง
น้อยแห้งเนาะ สองโตตัวเหยิ่มแต่ไม่ยิบไปยี่อยู่พี่น้องเอ้ย พอละอาทิตย์นึงพอละมึงส่งมาละเยอะ มายิบมายี่อยู่ โอ้
เราปล่อยน้ำลงมาอย่างนี้
มายิบมายี่อยู่ โอ้เขาปล่อยน้ำลงมาอยู่ไหลจะล่องจะล่องจะล่องลงมาพี่น้อง
ไม่ลงนะมันเลิกแหง
โอ้เด้ฮะเด้ฮะ กันอุ้ย
มันเลิกได้ในนี้
เลิกมองนี้เลิก
กระโบกกระเบื้องสูง
มองนี้เลิก เป็นขลุม โอ้ เด้พี่น้อง เด้นี่ ลูกกบลูกเขตอันนี้ ลูกเขตปะลูกกบ
ครบมามีเยอะ
ลูกกบเนาะ
ใส่กัน
ลูกกบ ลูกกบ เลิกมั้ง
ที่เป็นกระโบก
เป็นกระโบกมั้ง เออมันเด บงกระดีดหลายเนาะ
ถ้ามันเยอะ
ที่มันมาแต่เลิศบงกระดีดเนาะ
น้ำตัว มันเป็นอะไรมันมาก
มากับน้ำนี่ละมั้งเนาะ มันมากับน้ำมาบงกระดีด บงกระดีดมากับน้ำ บงกระดีด เด้นี่ครับโอ้ยเลิกกันไปนี้ฮะทรงเป๊ะ <laughs> ทรงเป๊ะ ทรงเป๊ะพี่น้องโอ้ยกรุบกรุบ เดี๋ยวลูกกบ เดี๋ยวพี่น้องลูกกบมันยังน้อยพี่น้องเอ้ยลูกเข่นกันหลายแต่มันน้อย มันยังมีเยอะ โอ้ มันยังพี่เยอะพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเดี๋ยวเล่าเขากัน ช่วงนี้เขากลับไปแก้ลูกกบลูกเขตคือเดียวนะ ถ้าสวรรณเขตใช่ผู้ไทยคือเฮานี่ล่ะ หานเขากลับไปแก้ลูกกบลูกเขตคือเดียวเขาก็ดี เขาก็ไปแก้ลูกกบลูกเขต ไปแก้ลูกกบลูกเขตคือเดียว พี่น้องไทยลาว ถ้าสมัยก็ไทยผู้ไทยเฮานี่แหละ ไทยผู้ไทย เป็นหมู่ทางเฟซนำ เป็นหมู่ทางเฟซได้หาพี่น้องลูกกบ ลูกกบ3โตแล้วก็ เนวเดี๋ยวตัวนึงอ่ะ สาว เดี๋ยวตัวนึง
บานเลิศนะพ่อกิน
เออ เดี๋ยวอาจจะความเหมือนพ่อแล้วเนาะ <laughs> เอาจนก็มันพอผลแล้วเหรอ เอาจนก็ห้าน้ำลึก <laughs> บุ่มลงไป
ผมได้ยิบเลย
บุ่มลงไป
ลงไปแล้ว
ดุมบุ่มลงไป น้ำลึก น้ำลึก
อย่าง
น้ำลึก โอ้ย
สามหก
ปู เจอโบกควายแล้วเหรอเนาะ เจอโบกควายแต่แถวนี้เขาไม่ได้ค้นหาเขตได้ เมื่อตอนมาการเขตหาเขาไม่ได้ค้นหาเขตได้ เขาไม่ได้ค้นหาเขตเลย เขาไม่ได้ค้นหาเขตเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยพี่น้อง
เปียกแล้ว
ลูกกบมันยังหายังมันยังมีเยอะพี่น้องเอ้ยลูกเขตหาหลายอยู่หาน้อยน้อย น้อยน้อยแต่แท้
แล้วอยู่มันเลิกกันอยู่
จะมีเพิ่มมาแก้แล้วยังไม่รู้เนาะ
ยังนะ
ยังเนาะ เห็นเด้นี่พี่น้อง ได้พออ้อได้ ได้พออ้ออะไรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแก้อีกประมาณสัก30-40 นาทีโทษนอนนี่กับมือ
พอออกกับมือ
พออ้อกับมือ เดี๋ยวพออ้อกับมือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพออ้อกับมือฮะเลิกแล้ววันนี้ฮะ เลิกมองนั้นเสือ มองนั้นหันเลิก มองนี้ก็เลิก ว่าผู้ข้าจะขึ้นไปท่าตะเท่งก่อน ขึ้นไปท่าตะเท่ง เขตหน้ากับห้องแอบ แอบอยู่พี่น้อง เขตหน้าหรือเขตอย่างวะ เขตหน้าหรือเขตกับค่ำเนาะ
ใช่
เขตซ้ายเนาะ เขตซ้ายกับห้องแอบ แอบอยู่ เขตซ้ายกับ ห้องแอบแอบ แอบอยู่ โอ้ยเขตซ้ายกันดิพี่น้องเอ้ย น้ำกะเกลือละเครื่องสะได้ เครื่องนองละพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ก็เต็มระเบ้อนี่ ส่วนนี้ก็เต็มนองระเบ้อนี่พี่น้อง ส่วนนี้ก็เต็มนองระเบ้อนี่ ตอนนี้ลูกกบลูกเขตมันยังน้อยอยู่ มันยังน้อยเพราะว่าฝนท่อมมาตกหนักๆเมื่อตอนห่าง2 อาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ฝนตกหนักๆบาง2 อาทิตย์นี่แหละ ฝนตกเนี่ยลูกกบลูกเขตนะเดินน้ำนี่ เด่นนี่ เดินน้ำนี่เด่นนี่เห็นอยู่ไหน รออยู่เต็มอยู่มุงแหน่ผู้ฟูมเมื่อกี้เยอะ มุงแหน่ผู้ลูกกบลูกเขตเดินน้ำนะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายหลายเดินน้ำเนี่ย หลายหลายลูกกบลูกเขต
มีเยอะแยะบนเขาเบื่อ
เออ นี่ลูกกบลูกเขตลายได้สี่เออ ลายอยู่ได้ ลูกกบลูกเขตลายอยู่ได้เป็นฝูงฝูง5-6 โต มันเป็นฝูงฝูง5-6 โตลูกกบลูกเขตครับ พี่น้อง อันนี้กับบรรยากาศนะครับพี่น้องมาหาซ่อนลูกกบลูกเขตมาหา บ้านผมเอิญว่าซ่อนบ้านผมเอิญว่าเก้ แก่ก็คือลาก ลากแย้ง ลากจะลุงน้อย เพื่อหาอาหาร เพื่อหาลูกกบลูกเขียดมันมาติด เราจะลงนี่ครับ เราจะลงนี่ อันนี้ก็ตอนหัวแลงนี่ครับ ตะเว็นทบลาค่อยลง ตะหลังเพิ่นก็เป็นผู้พานนะครับเด้อ ผู้พานที่ไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้ครับ หาเห็ดไปหาหน่อไม้พุ่นละ อันนี้ก็พาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ เบิ่งแน่พุ่นนา ข้าวเพิ่นงามงามพี่น้องเอ้ย ข้าวเพิ่นงามแต่ได้ ผู้เขียวครับ ท้องครับ ท้องนึงพุ่น พี่น้องเบิ่งหนูผู้ เขียวครับ ท้องนึง โอ้ ครับผมขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดแจ้งเตือนนะครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่กรุณารับชมนะครับผม สำหรับ EP นี้ว่าด้วยการมาดูทุ่งนา มาดูการเขามาแก่ลูกกบลูกเขียด หรือภาษาอีสานทั่วไปเรียกว่าส้อนฮวกนะครับผม ส้อนฮวก ฮวกก็คือลูกของกบลูกของเขียดเขาเรียกว่าฮวกครับผม แต่บ้านผมเรียกว่าลูกกบลูกเขียดนะครับผม ลูกกบลูกเขียดภาษาผู้ไทยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม